อันเฒ่า
มันหยัง
ไปค้ำประกันรถให้ข่อยแหน่
เอา ว่าอยู่นี่สิออกรถสันติ
โอ้ยก็ออกรถแล้วเนาะ มันผู้ช่วยเราก็มีรถ อบตเราก็มีรถข่อยเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับขี่แตะมอไซค์ห้างอ่าค้ำให้นะค้ำให้นะ
มีเงินจักบาทสิไปออกรถเดี๋ยวนี้
โอ้ยเหลือ นี่เหลือสินใส่นี่ร้าน ค่าร้านนั่นร้านนี่แล้วก็สิบ่เหลืออยู่บางสี่ห้าหมื่นพอได้ดาวอยู่บ่
ห้าหมื่น
อืม น่าเถ่าเนาะ
เอาจั่งซี้ซะข่อยว่า
เอาแบบใด
จะมีเงินดาวห้าหมื่นนั่นบ่
แมน
เอามาดาวข่อยเนี่ย
เอา ดาวเจ้าจังไหนนี่
ดาวข่อยตัว นั่นต้องว่าห้าหมื่นดาวข่อยไปแล้ว สนุกขี่สนุกต่ำสนุกส้น
สนุกตามสนุกส้น
อืม
เย้
เจ้าเสื้อข่อยนี่บ่มีมันนั่นข่อยก็อยู่ได้ภาษาผู้ชายส่ำนั่นบ่ได้เงิดดอก I don't care
โอ้ย I don't care ว่าซั่น โตคิดเบิ่งเด้อว่าไทบ้านเขาสิเว้าให้โตจังใด
ห่วยว่าจังใดเดี๋ยวนี้
เขาก็สิว่าท้องบ่มีพอนั่นแหล้ว
ห่วยข่อยบ่ได้แค่เด้ท้องบ่มีพอนั่นแต่ว่าที่ข่อยกังวลอยู่นี่คือท้องบ่มีลูก
นั่นแล้วปัญหา ท้องบ่มีลูก
เออ ตั้งแต่ข่อยกลับมาอยู่บ้านน้ำหนักขึ้นสิบโลกินข้าวแซ่บคือหยังนี่
เอาท้องบ่มีลูกมึงอ้วนตีเดี๋ยวนี้
อย่าปากอย่าปากเอ
ยาย โอ้ยหามเลยกูรู้ว่ามึงมีลูก
ชุดเก่าข่อยขนมาจากกรุงเทพใส่บ่ได้จักตัวจำเป็นเลยได้ใส่ของอีแม่นี่ละ
ยาย โอ้ยสิไปใส่มาใส่มึงก็หาสุดใหม่เนี่ยเด้อกูรู้ว่ามึงท้อง
จักแม่นบอกเป็นตาสั่งเนาะเฒ่าห่านี่
ตกลงนะคะหมื่นสองนะ
เออหมื่นสองตกลงเลย แต่ว่าได้กันคนนั่นเราตั้งสามคนนั่น
ฮะ ทำไมพี่เบนะ
ตอนแต่คุ้มไม่คุ้มเลยหมื่นสอง นางมันมึงหัวสิบบาทก็แปลกแล้วกูดิอย่าไป หมื่นสอง ใช่ไหม เอาไม่เอามาบอกไม่เอาก็ไม่เหลา
ได้ค่ะ
เออ แต่ว่าเราคนละช่องที่
ฮะ ตายแล้ว คูไม่คูเนี่ย
ฮัลโหลปอบกับกูอันคูแล้ว
เจ้าล่าง
โอ้ป้า นี่เลิศเลอ perfect แต่ว่าเมื่อนี่ <laughs>
อ้าว กับผู้สาวเนาะห้ามึง
นั่นจะมาหยังก็เดี๋ยวนี้ป้า
มาขายข้าวโพด
โอ้มาขายข้าวโพด
เออมึงมาซื้อซอยกูนี่นี่
ขายขายจังไหนล่ะ
อันจุกละยี่สิบบาท
โอ้มันละยี่สิบบาทปฏิ
อืม
นี่หามัดพอดีหามัดร้อยหนึ่งเนาะเดี๋ยวขอเหมาหมดเลยเด้อนี่เด้อ
เอ้ามึงสิเหมากูจังได้
ไปสิอุดหนุนเจ้าขอสิเหมาอันนี้มันบ่ดีสันบอก
บ่ดีแล้วเนาะมึงก็จักสองจุกจะไป เอาก็มึงเหมาเบิดแล้วกูจะเอาหยังไปขาย
หัว โอ้ย เหมาหมดก็บ่ได้วะนี่แหม่